สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องใยคูโบต้ามิตรแท้กระบี่นะคะ เราจะมาเสริมตัวรถรุ่น ยู ห้าสิบห้า ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำตัวรถเกี่ยวกับบำรุงรักษา โดยช่างบริการคูโบต้ามิตรแท้ใจดีนะคะจะมีการ คุยแล้วก็ตรวจเช็คก่อนจะส่ง รถลูกค้านะคะเชิญรับชมได้ค่ะ
สวัสดีครับผมช่างต้นนะครับ ช่างบริการนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการบำรุงรักษารถขุด ยู ห้าห้า นะครับเชิญรับชมได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การตรวจเช็ค การส่งมอบนะครับตัวนี้จะเป็นการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ การวัดน้ำมันเครื่อง วันนี้จะน้ำมันเครื่องจะนี่คือขีดต่ำนี่ขีดสูงสุดนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับคือให้อยู่ประมาณนี้นะครับน้ำมันเครื่อง ต่อไปตัวนี้จะเป็นกรองโซล่านะครับ นี่ก็คือกรองดักน้ำกรณีถ้าเกิดมีน้ำอยู่ลูกลอยสีแดงนี้จะลอยขึ้น ซึ่งให้ทำความสะอาด ปิดนะครับ แล้วก็คลายกรองดักน้ำออกแล้วก็มาทำความสะอาดเมื่อทำความสะอาดเสร็จก็ใส่กลับเปิดกรองแล้วก็เปิดด้วยกุญแจให้ปั๊ม เอ ซี ประมาณนะครับ ต่อไปตอนนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ เปิดนะครับคลายล็อก ออกมา กรองอากาศจะมีอยู่สองลูกนะครับ ลูกนอกลูกกรองตัวนอกกับกรองตัวในนะครับเมื่อเราทำความสะอาดให้เป่ากรอง ลูกนอกตัวนอกเป่าจากด้านในนะครับเป่าออก เมื่อเวลาใส่กลับก็ใส่อย่างนี้นะครับ กรองตัวนี้จะเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับทั้งในทั้งนอกเลยครับ ต่อไป ตัวนี้จะเป็น หม้อพักน้ำนะครับ ต่ำสุดน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับสูงสุดจะอยู่ประมาณนี้ คือให้อยู่ในกึ่งกลางบนอยู่ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเกิดน้ำแห้งน้ำหม้อน้ำพักแห้งให้ซื้อน้ำยาหม้อน้ำจากทางบริษัทนะครับ ไปเติม น้ำยาหม้อน้ำ จะเปลี่ยนที่อยู่ที่ สองพัน ชั่วโมงหรือว่าสองปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น แผง oil โซล่านะครับเป็นหม้อน้ำ คอนเดนเซอร์ แผง oil ไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าหม้อน้ำหรือว่าแผง oil ตันให้คลายน็อตเบอร์สิบสี่สองตัว แล้วก็ดึงหม้อน้ำออกมาผลักเบี่ยงเบี่ยงแผงหม้อน้ำออกมาและใช้ตัวนี้ล็อกแล้วก็ฉีดทำความสะอาดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟองระบายไอ จะเปลี่ยนอยู่ที่ห้าร้อยชั่วโมง ตัวนี้จะเป็นถังไฮดรอลิก ที่เติมน้ำมันไฮดรอลิก ตัวนี้จะเป็นตาแมวนะครับไว้วัดน้ำมันไฮดรอลิกถ้าจอดวัดน้ำมันไฮดรอลิกต้องอยู่ท่าบุกี้เก้าสิบองศานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น control มือนะครับ control มือสามารถปรับได้นะครับตัวนี้แบบนี้จะเป็นแบบสากลถ้าปรับมาแบบนี้จะเป็นแบบฮิตาชิหรือว่าโคมัตสุนะครับแต่ส่วนมากจะใช้กันแบบสากลนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ตอนนี้รับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับ ควรเช็คน้ำกันทุกวันครับก่อนทำงาน เซอร์ ตรวจวัดเซ็นเซอร์น้ำมัน จะมีเสียงเตือนอยู่ด้านในนะครับ เซ็นเซอร์เตือนจะเตือนเร็วกว่าปกติ และสามารถรองรับ บี ยี่สิบ ได้นะครับในรถขุด ยู ห้า ตัวนี้นะครับ นะครับในห้องโดยสารนะครับจะมีอยู่สองชิ้น ถ้าเกิดสกปรกก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างหน้ารถนะครับ และตัวนี้จะเป็นคันเร่งตัวนี้จะเป็นปรับความแอร์เย็นหรือว่า แอร์ร้อนครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพัดลมพัดลมแอร์ปุ่มกดตัว เอ ซี ทำความเย็น แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับกดสวิตช์ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝน ครับการรับประกันรถขุด ยู ห้า ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่สองปีหรือว่า สามพัน ชั่วโมงและแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ นี่ครับ
ค่ะค่ะนี่นะคะคือการบำรุงรักษาของช่างคูโบต้ามิตรแท้ใจดีนะคะ ที่แนะนำก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ เป็นการแนะนำเบื้องต้นของการใช้รถนะคะเออช่างของเรามีฝีมือแล้วก็มีการฝึกอบรมทุกเดือนนะคะ ประจำเดือนแล้วก็เรื่องตรวจรถเช็ครถทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถอุ่นใจแล้วก็เออมีการรับประกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ วันนี้น้องยายกันดาดาแล้วก็ช่างต้นใจดีนะคะ ขอเออลาลูกค้าไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ